ตอนที่ตกเครื่องบินใช่ไหม สิ่งที่ทำอันดับแรกเลยคือตกใจหน้าซีด และก็หัวใจไปลงอยู่ที่ตาตุ่ม นั่นคือสิ่งที่แบร์ทำอันดับแรก <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือว่ามันเป็นแบบนี้ฮะ ตอนที่อาแบตกเครื่องบินใช่ไหม ตอนนั้นเนี่ย พอรู้ว่าตัวเองตกเครื่องบินเนี่ย ก็ตกใจมาก แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ เพราะว่าด้วยความที่เราสื่อสารภาษาอาหรับยังไม่แข็งแรง เพราะเราก็ได้แบบนิดหน่อยๆ ได้แบบงูๆปลาๆได้แบบน้อยมากๆ แล้วก็ภาษาอังกฤษเราก็ได้แบบมั่วๆซั่วๆ ทีนี้เราก็ตั้งสติอันดับแรก แต่ว่าถามว่า ตอนนั้นใจเสียไหมใจเสียนะ เพราะว่าตอนที่ตกเครื่องบินเนี่ยอาแบเนี่ย late ไปเพียงแค่1นาทีเท่านั้น1นาที โอ้โห แล้วก็นั่นแหละ1นาทีก็ถ้าสนามบิน ไม่ได้ก็คือว่าไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเดะมี plan ที่อยากจะมาในอนาคตเนี่ยก็จะต้องวางแผนในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของเวลาให้ดีๆเพราะว่าถ้าเราเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยที่มันจะช้ามากๆเลยคือเราจะติดอยู่ที่ตม.ตม.คืออะไรตม.ก็คือด่านที่จะตรวจคนเข้าประเทศอ่ะพอเราลงเครื่องบินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องเดินไปที่ตม.เพื่อ ยื่นพาสปอร์ตแล้วก็เขาก็จะดูพาสปอร์ตเราและก็วีซ่าของเราตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องต่อแถว ยาวมากๆแล้วก็นานมากๆแล้วก็ช้ามากๆตรงนั้นอาจจะแบบอย่างเร็วก็ครึ่งชั่วโมง40ครึ่งชั่วโมง40นาทีหรืออาจจะ1ชั่วโมงเลยก็ว่าได้หรืออาจจะช้ากว่านั้นก็ได้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะต้องวางแผนให้ดีหน่อยทีนี้ตอนนั้นก็หลังจากที่ พอรู้ว่าตัวเองตกเครื่องบิน เราก็ไปสื่อสารแบบมั่วๆซั่วๆนะฮะตามหาพนักงานเขาขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยทีแรกเนี่ยเขาอ่ะให้จ่ายอยู่ประมาณ 50,000 เพื่อที่จะต้องซื้อตั๋วใหม่ นึกภาพไหมเพื่อที่จะต้องซื้อตั๋วใหม่ทีนี้เราบอกว่าเราไม่มีตังค์เราไม่มีตังค์ช่วยหน่อยทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ย ก็นั่งจัดการอยู่ตั้งแต่ประมาณ บ่ายสองจนถึง5 โมง6 โมงครึ่งจนถึง6 โมงเย็นประมาณนั้นแหละ2 3 4 5 6ประมาณ4ชั่วโมงได้ในการจัดการที่จะ วุ่นวายมากๆสำหรับวันนั้นแล้วก็พนักงานแต่ว่า ก็ฮัมดุลิลละห์โชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่าพนักงานของเขาเนี่ยน่ารักเขาก็ช่วยเราอย่างเต็มที่สุดท้ายก็ต้องซื้อใบใหม่อยู่ดีและก็จ่ายไปคนละ 10,000 ตีว่า 13,000 ปลายๆประมาณ 14,000 ประมาณนั้นแหละก็ได้ซื้อใบใหม่ก็ 14,000 แต่ว่าจะต้องไปรอสนามบินจริงๆอ่ะกำหนดถึงวันที่26ใช่ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่าเราอาแบเนี่ยก็จะต้องถึงวันที่27เพราะว่าจะต้องไปทรานสิตอีกที่นึงแล้วก็ไปรอตรงนั้นอ่ะอีกประมาณครึ่งวัน12ชั่วโมงเพื่อที่จะขึ้นเครื่องบินจากบาห์เรนเนี่ยไปต่อไปเข้าสู่ไคโรนะฮะเด็กก็สรุปก็คือว่าซื้อตั๋วใหม่อย่างเดียวเลยตั๋วเก่าใช้ไม่ได้ จะต้องเขาเรียกว่าจะต้องเปลี่ยนตั๋วแต่ว่าก็คือว่าเอาง่ายๆก็คือซื้อตั๋วใหม่ถ้าโชคดีหน่อยก็ได้ราคาแต่ว่าถ้านู่นนี่นั่นหน่อยก็ราคาอาจจะสูงเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ตัวเองตกเครื่องเลยเนาะเพราะว่ามันวุ่นวายสุดๆและก็กว่าจะแก้ปัญหาได้มันก็แบบ สุดสุดๆมากจริงๆแต่ว่าอัลฮัมดุลิลละห์มันก็ได้ประสบการณ์และก็มันก็ได้บทเรียนและก็มันก็ได้อะไรหลายๆอย่างกลับมาเหมือนกันและก็มันก็ได้ย้ำเตือนเราว่าครั้งหน้าเราก็อย่าประมาทและก็มีสติเยอะๆสำหรับ การสำหรับถ้าเดะจะมาก็วางแผนไว้ดีๆเนาะ <laughs>